ว่าไงลูก สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ CHANAVEE บุกจากพระประแดงมาทำสารคดีชีวิตสัตว์โลก แมวใครก็ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่แมวร้านแต่มีปลอกคอ น่ารักมากเลยอ่ะ จบ น้องแมวชื่ออะไรไม่รู้ นะ <laughs> วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ Cool Breeze Cafe นะคาเฟ่เนี่ยก็เปิดมาปี2ปีแล้วล่ะแต่มันเพิ่งจะรู้ข่าวถึงหูผมนั่นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้ CHANAVEE จะพาท่านนะเข้าไปชมเลยภายในร้านมันมีอะไรบ้างมีเมนูอะไรบ้างเด็ดเด็ดมีอะไรบ้างนะครับอาหารจานเดียวก็มีหรือจะมาแบบซุ้มครอบครัวเลยยังมีอีกเช่นกันตามผมมา สวย น้ำสีเขียวมรกตมีปลาด้วยนะ ใครสายทาสแมวจะเล่นก่อนก็ได้ตามใจนะ สวัสดีน้องแสงครับ
ค่ะ
น้องแสงน้องที่น่ารักมาน้องแสงครับตอนนี้หนูทำหน้าที่อะไรอยู่ที่ Cool Breeze Cafe เรา
เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
อ๋อเป็นพนักงานที่นี่
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ถือมานี่คือเมนู
เมนูค่ะ
อ๋อขออนุญาตนะ
ค่ะ
น้องแสงนี่เหมือนรู้งานนี่ทำไมหน้าปกเขาเขียนว่าห่อหมกมะพร้าวอ่อนอย่าบอกนะว่าคือตัวเด็ด
ใช่ค่ะ เป็น signature ค่ะ
อ๋อ นี่ไงมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ท่านจะมาแบบครอบครัวก็ได้อาหารจานเดียวที่นี่ก็มีเหรอ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่
59 บาทค่ะ
เฮ้ย ร้านก็สวยเริ่มที่59เองเหรอ
แต่ถ้าเป็นในอันนี้เลยใช่ไหมคะที่อันนี้ก็จะอันนี้หน่อยนะคะ
โอ้แต่เมนูเขาเยอะอะ
อืม
ดูดิ ของทานเล่นก็มีนะแล้วถ้าหลามอะไรเมนูเค้กก็มี ช็อกโกแลตลาวาอุ้ยอันนี้สายหวานก็ห้ามพลาด มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ coffee ก็มีกาแฟของหวานก็มีโอเคเลยโอ้สมูทตี้ โอ้ยเดี๋ยวลูกผมชอบอ๋อโอเคอะ ก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตนะครับเยี่ยมชมภายใน Cool Breeze Cafe เราหน่อยนะ
ค่ะ
คือในนี้ก็คือ เราสามารถเลือกนั่งซุ้มไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรเดี๋ยวก่อน
อันนี้จะเป็นปุ่มกดเรียกค่ะ เวลาจะเรียกพนักงานจะเช็คบิลใช่ค่ะ
อ๋อจะเช็คบิลหรือจะเรียกสั่งเมนูอ๋อคือมันไม่ต้องตะโกนน้องๆมันใหญ่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยมีปุ่มให้เฮ้ย work มากค่ะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้เราก็อยู่ตรง ริมสระแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่โดดลงไปได้เลยเหรอ
ค่ะ นั่งได้ค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่พี่ CHANAVEE ลงไปแล้วมันทะลุนะ ได้ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โหเฮ้ยเสียวว่ะเฮ้ยไอ้น้องแมวตามมา <laughs>
ได้ได้
เฮ้ย มันแน่นหนาเนอะน้องแสง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คือแบบเนี้ยนะที่ผมไปทำรายการมาทั่วทิศทั่วไทยอ่ะแบบเนี้ยคือจุดเซลฟี่และเรียกเด็กได้เลยหนูจะมาลงเล่นด้วยเหรอลูกมา ลงมาหาพ่อลูกมา ทาสแมวมีแมวให้นี่ไม่ใช่คาเฟ่แมวนะ Cool Breeze Cafe นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่เขามีดนตรีเปิดให้ฟังตลอดแต่เนื่องจากเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เราเลยขออนุญาตทางร้านปิดเพลงชั่วคราวนะแต่จริงมีเพลงเปิดให้ฟัง ปาน้องแสงพาพี่ชมรอบๆ Cool Breeze Cafe หน่อยว่าเป็นยังไง อ๋อนี่เราก็เลือกซุ้มได้เลย
ใช่ค่ะ
ว่าซุ้มไหนใช่ป่ะ อุ้ย นี่ขนาดช่วงบ่ายนี่คนยังมากันเต็มเลย น้องแสง Cool Breeze Cafe เราเปิดปิดกี่โมงน้องแสงครับ
เปิดตั้งแต่10 โมงค่ะครัว
10 โมงเช้าแล้วปิดนะ
ใช่ค่ะ ครัวปิด4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มเลย
ค่ะ
แล้วที่จอดรถท่านมันมีมากมายมหาศาลท่านมามีที่จอดแน่นอน work มาก ตรงกลางนี้อย่าบอกนะว่าเป็นเอาไว้เล่นดนตรีสด
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เจ้าเก่งอ่ะลูกแม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาลสปอนเซอร์ผมมันก็เล่นตรงนี้ อ๋อ อุ้ยนี่คนเยอะมากนะเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ย แล้วคือมันไม่แออัดเพราะว่าแต่ละซุ้มเนี่ยมันห่างกันมาก
ใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วน้องแสง
ได้2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
นอกจากซุ้มถ้า บางคนเขาบอกว่า ไม่ชอบแบบซุ้ม พี่มาข้างๆมาอยู่ข้างๆพี่เลยแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไร
ก็จะเป็นลานโล่งสำหรับคนที่มาแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะเราก็จะต่อโต๊ะให้ได้เลย
ก็คือแบบ outdoor แบบไม่มีหลัง่คา
ใช ใช่ค่ะ
พี่ว่าช่วงเย็นๆน่าจะโอเคนะ
อันนี้ก็ใช่ค่ะ
อ๋อห้องน้ำห้องท่าเยอะมากที่นี่
ใช่
แต่ที่สำคัญเลยพี่ถามหน่อย ไอ้ตึกใหญ่ๆ2 ชั้นนั่นคืออะไรอะ
ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะจัดเลี้ยงค่ะ
อ๋อพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม ก็คือว่าสำหรับสายที่แบบบางคนชอบห้องแอร์
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีห้องคาราโอเกะให้ส่วนชั้นบนล่ะ
ชั้นเป็นคนก็ชั้นมันก็จะเป็นแบบนั่งชิลๆค่ะ
ชมวิว อ๋องั้นพาพี่ไปชั้นบนหน่อย สุด Cool Breeze Cafe แม่งเจ๋งว่ะ อ่ะ ตามน้องแสงไป ทางเดินไม้ไผ่มันไม่พังหรอก ถ้าพังอ่ะ <laughs> คงไม่มีใครกล้าเดินเพราะฉะนั้นมันไม่พังเดินได้ <laughs> โอ้โห ในนี้มันมีปลาด้วยเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลาอะไรอะน้องแสง
มีปลานิลกับปลาคาร์ฟค่ะ
ปลานิลปลาคาร์ฟคือเป็นปลาตัวผู้เหรอครับปลาคาร์ฟ ถ้าตัวเมียต้องปลาค่ะอ่ะโอเคพาพี่เข้าไปดูในห้องคาราโอเกะหน่อยน้องแสง เดี๋ยวก่อนมันเปิดยังไงอ่ะไหนลูกบิดอะไรยังไงมันคือ
ถ้าเอาไฟขึ้นหรือเปล่า
โอ้
ก็ยังไม่ได้เอาไฟขึ้น
อันนี้ เทคโนโลยี คือ
ใช่
กดปุ๊บประตูมันจะเปิด นะตอนนี้มันยังไม่มีเขาเลยยังไม่เอาไฟขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือห้องคาราโอเกะในนี้จะติดแอร์ใช่ไหมน้องแสงมากครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พาพี่ขึ้นไปชั้น2หน่อยว่าเป็นยังไง เลิศมากอ่ะ อ๋อเขาก็มีปุ่มกดเช็คบิลเรียกพนักงานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้จุดข้างบนนี้พี่ว่าน่าจะเซลฟี่สวยอยู่
ใช่ค่ะก็จะมองแบบเห็นพวกนี้
อ๋อมันเห็นหมดเลยนี่
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนะท่านผู้ชม โอ้โห เกียงไม่มีใครกล้าออกจนสุดท้ายผม เตะตาน้องแสงมาก <laughs> อ่ะน้องแสงเดี๋ยวเรามาชมวิวตรงนี้ดีกว่า โอ้โหสวยอ่ะ
ใช่ค่ะก็จะมองอย่างนี้
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้โห ย้ำนะครับเขามีดนตรีเปิด ให้ท่านฟังเวลานั่งรับประทานอาหารแต่เนื่องจากเราทำรายการเลยขอปิดชั่วคราวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ท่านดู โอ้โหนี่อยู่ในเขตอะไรรู้ไหม กรุงเทพพี่ว่าน่าจะกรุงเทพนั่นแหละนะมาได้แล้วก็ปักหมุดพิกัดได้เลยนะแล้วก็ขอดูเมนูเด็ดๆหน่อยว่ามีอะไรมั่ง ตัวเด็ดๆเลยแนะนำหน่อยพี่ถ้าเกิดสมมติพี่จะมากินเนี่ยมีตัวเด็ดๆที่น้องแสงแนะนำอ่ะมีอะไรบ้าง
ต้องแกงส้มแป๊ะซะค่ะ
อ๋อแกงส้มแปะซะหนึ่งเลยแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เป็นข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูแล้วมีอะไรอีก
ค่ะแล้วก็จะเป็นตรงนี้เลยห่อหมกค่ะ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน มีอะไรอีกที่แนะนำถ้ามาแบบครอบครัวเยอะ
ใช่ ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
ๆอ๋อปลาหมึกผัดไข่เค็ม นำเสนอเลยนำเสนอเลย
แล้วก็จะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ
อ๋อปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เป็นขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันแต่เราอยู่เมืองไทยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค คุณฟอร์ดเจ้าของร้านแนะนำแปะซะปลาช่อนข้าวผัดปูห่อหมกก็คือห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ใช่
เฮ้ยแปลว่าอันนี้ก็คือตัวเด็ดของร้านเลยสิ
ใช่
โอเคมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดูทีละหน้านะ เผื่อท่านนะจะได้ดูว่าตัดสินใจมาถึงท่าน จะได้รู้ว่ามาถึงก็สั่งอะไรเลยดูมีอะไรบ้าง ป๊าบอันนี้เมนูต้มนะเมนูแกง นะครับท่านอย่าลืมเราได้รับการอนุญาตจากคุณฟอร์ดเจ้าของร้านแล้วนะครับไม่จะอยู่ถึงมาแหกปากก็ตบกดทิ่มหัวไปก่อน ยังไงผมขอบพระคุณน้องแสงมากๆนะที่อุตส่าห์มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ชนาวี น้องแสงคนที่ไหนน้องแสงอ่ะ
หนูอะคะ
ครับ อ๋อ ก็เป็นคนที่กรุงเทพอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละนะ โอเค เฮ้ยสลัดก็มี
ใช่ค่ะ
สำหรับสายไดเอทรักสุขภาพแต่เนี่ยผมชอบมากเลย ช็อกโกแลตละ129แม่งราคาที่นี่ถูกมาก basic เค้กก็มี นะครับแล้วก็ สายหวาน กาแฟ เนี่ยผมนี่คือเล่มเมนูของร้านใช่ไหมน้องแสงทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้สมูทตี้นะครับอันนี้เป็นอะไร
เป็นม็อกเทล
ค็อกเทล นะครับอันนี้น้ำชาถังเก๊กฮวยถังนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มนะฮะอ่ะมาจบรายการตรงนี้ไหมสวยดีนะอ่ะน้องแสงมายืนข้างพี่ นะ อ่ะโอเค น้องแสงพี่ขอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับของเราชื่อว่าร้านคูบิด
ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงขออีกครั้ง
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าปิดครัว 4 ทุ่มค่ะ
ปิดครัว4 ทุ่มเพราะฉะนั้นต่อให้ท่านเลิกงานมาทุ่ม2 ทุ่มท่านก็
มาค่ะ
มาทันแน่นอนเพราะครัวเขาปิด
4 ทุ่มค่ะ
ที่นี่มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวันหยุดจำเบอร์ร้านได้ไหม เบอร์ร้านอ่ะมีเปล่า061อ่ะเข้ามาดู 0616142649 นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดหรือว่าถ้าท่านจะมาเป็นแนวครอบครัวท่านโทรมาสั่งเมนูไว้ก่อนมาถึงก็มาถึงพร้อมรับประทานได้เลยนะฮะที่นี่มาง่ายมากท่านปักหมุดเลยว่า คูบีดแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆแล้วท่านก็จะเจอสถานที่เนี่ย สวยๆงามๆแบบนี้นะครับช่วงเย็นนะครับก็จะมีดนตรีแสดงสดตรงกลางเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือถ้าท่านมาก่อนเขาก็จะเปิดดนตรีให้ท่านฟังเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่เงียบเหงาแน่นอนยังไงขอบคุณน้องแสงมากๆที่วันนี้มาช่วยพี่ CHANAVEE มาสัมภาษณ์ที่มาอยู่ใกล้ๆพี่นะ ฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆแม้จะเปิดมาแล้ว2 ปีแต่ผมก็เชื่อว่า ความฮอตความฮิตไม่ได้หมดไปแน่นอนนะฮะฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมจบอยู่ที่ คูบิด นะครับร้านอาหารสวยงามกลางบึงสีเขียวสวยจริงๆนะครับ คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตามกันด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับ น้องแสงคนเยอะแบบนี้จริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
โหนี่มันมาเยอะมากเลยนะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอก นี่คือคนที่มานั่งรับประทานแล้วเราจะนั่งซุ้มไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันจะมีพนักงานดูแลซุ้มต่อซุ้มเลยเพราะฉะนั้นมันไม่วิ่งไปวิ่งมาแน่นอน โอ้โหที่จอดรถเยอะอะ แต่ข้างบนอะลมโคตรเย็นเลยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆกันสวยดีข้างบน